มาละ สวัสดีครับวันนี้นะครับ สิมาเฮ็ดก้อยเด้อพี่น้องเด้อก้อยลอยเลือดที่น้อยเด้อพี่น้องนะนี่เคียงเนื้อ ได้มาจากเคียงเนื้อบ้านขอนแก่นคือนะครับตัวนี้เป็นเนื้อส่วนขาเด้อพี่น้องเด้อ ตรงนี้คุณแม่เราจัดมาให้นะครับนี่ ก็มีตับเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยตับสดๆเลยวันนี้ มี30 กีบนะครับเนาะนี่ที่เด็ดพี่น้องเอ้ยนี่ที่เด็ดเฮา ดีพกนะพี่น้องเนาะ กับตัวนี้เพียเฮาต้มเรียบร้อยพี่น้องเด้อนี่ เพียต้มเรียบร้อยเอาเดี๋ยวสิหั่นเนื้อซอยเนื้อแซ่บๆผักเฮาก็ซอยไปเนาะพี่น้องเนาะนี่ แซ่บๆเลยวันนี้ เอาเดี๋ยวขออนุญาตซอยเนื้อเด้อพี่น้องเด้อขั้นตอนเป็นขั้นตอนการปรุงนะพี่น้องเด้อ เฮาก็ใส่เกลือลงไปก่อนเลยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เน้นตับเนาะครับเนาะนี่ใส่เกลือลงไปเลยใส่ผงนัว มื้อนี้เฮาเน้นตับเนาะครับเนาะเน้นใส่พริกลงไปเลย นี่ ใส่ข้าวคั่วลงไปเลย น้ำที่เฮาปรุงไว้ใส่ลงไปเลย ขี้ ใส่เลือดลงไปเลย นี่ เรื่องนะครับเคียงเนื้อบ้านขอนแก่นครับพี่น้องนี่โอ้พุ่นน่ะ คนแห้งหมดเลยพี่น้องนี่ลอยเลือดแซ่บๆเลยเนี่ย ผักก็ใส่ลงไปเลย มีต้นหอมผักชี นี่นะครับเนาะ ไปพี่น้องนี่พี่น้องนี่ขาดบ่ได้เลยนี่ดีพกนี่ใส่ลงไปเลย มักขมหน่อยขมหลายเนี่ย นี่พี่น้องเอ้ย ใส่ลงไปเลยขมๆเลยวันนี้ไป พอพี่น้องมาเลยไปแซ่บๆกันครับวันนี้ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนนะครับมาพบมาพบช่องจ่าชาติทุ่งกุลา channal นะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้นะครับกับบรรยากาศหลังเลิกการเลิกงานนะพี่น้องเด้อเอาเมนูฝากพี่น้องนี่เนาะครับเป็นเมนู ก้อยลอยเลือดพี่น้อง คือเก่าเด้อพี่น้องเขียงเนื้อบ้านขอนแก่นคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเขียงเนื้อคุณแม่กวางเก่าพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นจัดมาให้เต็มๆเลยเนื้องามพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เน้นเนาะครับเป็นเนื้อขาเนาะครับกับตับหวานๆเลยพี่น้องเด้อผักมื้อนี้มาเป็นสวนพี่น้องว่าสิเป็นข้าวตอง บักเขือ อย่างนี้แหละพี่น้องทั่วผู้โอ้หลายหลายแนวพี่น้องวัตเกตนั่นหลายแนวพี่น้องเด้อ เอาก่อนที่เสียบก็โอ้ย จัดให้พี่น้องจักเบียกกันนะ เอาเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิไปหนามาหลังกับไหวอ้อย่อคู่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับจ่าชาติก็บ่ต้องบ่หลายดอกคือเอาเลยพี่น้องวันเทศกาลลาบโลกบ่ทันได้ไปน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องทางสารคาม ก็บ่แน่เนาะพี่น้องอาจสิมีเวลาไปเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับจ่าชาติก็บ่ต้องบ่หลายยกจัดให้พี่น้อง น้ำไม่ต้องเดี๋ยวท้องเสียคือเอา ข้าวเหนียวห่อนๆเลย หนึ่งไม่ไหม้เลยเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ ข้าวเหนียวมื้อนี้มาคำจังน้อยพี่น้องเอ้ยเอาไว้ทั้งล่างเนาะ เอาไว้จกไง บ่หลายอย่างเลยพี่น้องหิวแห้ง เอาไว้กินโดนเหรอ ฟังเสียงไก่ วันนี้มาคำเป็นไงพี่น้อง มาละ มาจาติงแล้วเก็บให้แกพี่น้องเอ้ย โอ้คักพี่น้องเอ้ย เสียงมันตัดหญ้าแล้วพี่น้องเด้อ ระดมตัดหญ้าแล้ว โอ้คุยคำนี้มา ทำยังไง อันนี้ผักข้าวตอง ผักเลย รสชาติมันสิออก จังเลยพี่น้อง <laughs> ประมาณเสียบ ทำเขาไหม เงือหน้าผากซัดออกครับพี่น้อง สุดออก ขมเอาละมือเอา อัศจรรย์พี่น้อง อ่อนดีครับเขือ เฮ็ดบ่ยากเลยพี่น้องก้อยเลือด ความขมบ่ต้องบอกถึงนะพี่น้องเนาะ บ่หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ กินซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ไม่บักตุ่ม กล้าขนาด <laughs> มืดบ่น้อพี่น้องเอ้ย มาคำบทเนาะพี่น้องเนาะ หัวตะเกียบ โอ้เงาละผักแตกพักๆเลยพี่น้องเอ้ย อ๋อ ลูกน้องเลย ว่า เอาไปได้บ่ นี่พี่น้องว่ากินข้าวหวานต่อยมวย โอ้ คักพี่น้องเอ้ย <laughs> ขมอลำ มะระนี่ก็แก่ แก่ดีพี่น้อง โอ้ เสียงเครื่องกระหยามันก็สู้เนาะ <laughs> สู้กัน เอาพี่น้องครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ โอ้ คักขนาดพี่น้องเอ้ย บ่แพ้กับเทศกาลวันทางบุญเพิ่นน่ะบุญละเนาะพี่น้องเนาะ มีโอกาสก็อยากไปเนาะครับ ทางสารคามเฮาเนาะครับเนาะ เพิ่นว่าวันที่ 22 ถึงวันที่ 28 สิงหาคมเนาะครับเนาะ เป็นเทศกาลลาบโลกของจังหวัดมหาสารคามเนาะครับ จัดอยู่หอนาฬิกาเด้อพี่น้องเด้อ คันพี่น้องอยากเข้าไปเที่ยวไปเยี่ยมชมนะครับ เพิ่นมีประกวดแข่งขันลาบเพิ่นว่า <laughs> กับมื้อนี้ก็มาเฮ็ดสูตรจ่าชาติทุ่งกุลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอานะครับ กับมื้อนี้ก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้อง ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับเนาะ ช่องจ่าชาติทุ่งกุลา channal เด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าชาติทุ่งกุลานะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาพี่น้องไปส่ำนี้ มาพ้อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ